ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ BMW E36 หรือโฉมนกแก้วปี 1995 ครับ เครื่องยนต์ M44 ใช้น้ำมันล้วน เกียร์อัตโนมัติ ล้อแม็ก LM ขอบ 18 เบิกใหม่ ยางใหม่ปี 21 สีสวย 90% เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ เอกสารพร้อมโอน เจ้าของระบุนะครับ ว่าไม่เอาล้อรถไป 20,000 บาทนะครับ มีล้อเดิมใส่ให้ เจ้าของลงรูปและข้อมูลไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่ราชบุรี สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ